ขึ้นจักเถื่อ โอ้ย โอ้ปลาเครื่องไง ใส่ไงใส่ไง ใส่ไงใส่ไง ปลายังงอ กดไงวะหรือปลาเครื่อง โอ้ยว่าเป็นของหินที่แหลกครับพี่น้อง โอ้ย รุ่นครับรุ่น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  อุ้ย
คือบ่มา
คือบ่ขึ้นจักเถื่อ โอ้ย โอ้ปลาเครื่องไงอย่าฟ้าอย่าฟ้า
โอ
โอ้
ย
้ย เอ
เขาก็ถาม้หามาแล้ว
ย เครื่องไง โอ้ย ตำเตียกอีกตัวนี้เฮีย
ถามหา มาเลย
โอ้ยเครื่องไงครับพี่ เอ้ย โอ้มันก่อหม่องใครรู้หม่องมันขาด
บ่
เออนี่ดิหม่อง เอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
มันมาหนาตัวใหญ่นี่
ใหญ่แต่หัว
แปด ป้าเกือบแปดขีดครับเว้ย อันนี้ปลาเครื่องครับตัวแรก